สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง GURUTAIYA ค่ะพี่ วันนี้นะจ๊ะโบมานี่เลย รีวิวนะคะนิสสัน NAVARA มาใส่แม็ก COSMIS Type-R ตรงสเปคตรงรุ่น 6 รู 114 แล้วใส่คู่ยางอะไรไปชมในคลิปได้เลยค่ะ และนี่เลย ตัวนี้นะคะ แม็ก Type-R งาน COSMIS นะคะ สเปคก็คือคอ 18 กว้าง 9.5 ออฟเซ็ตอยู่ที่ 25 นะคะ สเปครู 6 รู 114 ใส่ได้เลยค่ะพี่ NAVARA ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงใดๆเพิ่มเติม ตัวนี้นะคะ รัดยาง 255 558 Viper RD09 บอกเลยเข้าแล้วลงตัวมาก ลายยางนี้ยึดเกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะพี่ ส่วนแม็กนะ มีการรับประกันโครงสร้าง 6 ปี สี 6 เดือนนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
What's up? Gotta take care of business. Come on, let's bounce. Gotta take care of business. Come on, let's bounce. What fucking book?